กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ ในตอนหน้าเราจะพาไปเจาะลึกประเด็นการออกสอบ และข้อมูลเกี่ยวกับการสอบอีกมากมาย อย่าลืมครับ กดติดตามครับ ขอบคุณครับ
อย่าลืมกดติดตามกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูเรื่อง พระราชบัญญัติสภาตำบล และองค์การบริหารส่วนตำบล พศ 2537 แก้ไขเพิ่มเติมถึงฉบับที่ 7 พศ 2562 กันนะครับ ครับหลังจากที่ผมได้ทำสรุปโครงสร้างให้ทุกท่านได้ดูในรอบที่ 1 แล้ว รอบที่ 2 จะเป็นประเด็นการออกสอบนะครับ รอบที่ 3 ผมจะทำเก็งการออกสอบให้นะครับ ที่วางไว้พรบละประมาณ 10 ข้อนะครับ ตั้งใจจะทำทั้ง 13 หัวข้อ ถ้ามีเวลาเหลือจะทำเฉพาะตำแหน่ง เพิ่มอีกสักตำแหน่ง 2 ตำแหน่งนะครับ ตามแต่เวลาครับ ครับสำหรับพระราชบัญญัติสภาตำบล และองค์การบริหารส่วนตำบล พศ 2537 แก้ไขเพิ่มเติม EP ที่ 1 มีประเด็นการออกสอบดังต่อไปนี้ครับ
วันที่ประกาศใช้ พระราชทานให้ไว้ ณ วันที่ 26 พฤศจิกายน พศ 2537 วันที่มีผลบังคับใช้ มีผลบังคับใช้เมื่อพ้นกำหนด 90 วัน นับแต่วันประกาศในราชกิจจานุเบกษาเป็นต้นไป
ในพระราชบัญญัตินี้ หน่วยการบริหารราชการส่วนท้องถิ่น หมายความว่า เทศบาล สุขาภิบาล และราชการส่วนท้องถิ่นอื่น ที่มีกฎหมายจัดตั้งขึ้น แต่ไม่รวมถึงองค์การบริหารส่วนจังหวัดจำให้ดีนะครับมี 2 ประเด็น 1. สุขาภิบาล ถือว่าเป็นหน่วยการบริหารราชการส่วนท้องถิ่น ตามพรบนี้เนื่องจากกฎหมายยังบัญญัติไว้อยู่นะครับ และประเด็นที่ 2 หน่วยการบริหารราชการส่วนท้องถิ่น ไม่รวมถึงองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับ
สภาตำบลที่มีรายได้โดยไม่รวมเงินอุดหนุน ในปีงบประมาณที่ล่วงมาติดต่อกัน 3 ปี เฉลี่ยไม่ต่ำกว่าปีละ 150,000 บาท อาจจัดตั้งเป็นองค์การบริหารส่วนตำบลได้ โดยทำเป็นประกาศของกระทรวงมหาดไทย และให้ประกาศในราชกิจจานุเบกษา ในประกาศนั้น ให้ระบุชื่อและเขตขององค์การบริหารส่วนตำบลไว้ด้วย เคยออกสอบนะคะประเด็นนี้จำนวนเงิน 150,000 บาทเฉลี่ยย้อนหลัง 3 ปี
ให้กระทรวงมหาดไทยดำเนินการประกาศยุบสภาตำบลทั้งหมด และองค์การบริหารส่วนตำบลใดที่มีจำนวนประชากรไม่ถึง 2,000 คน โดยให้รวมพื้นที่เข้ากับองค์การบริหารส่วนตำบลอื่น หรือหน่วยการบริหารราชการส่วนท้องถิ่นที่มีเขตติดต่อกันภายในเขตอำเภอเดียวกัน ภายใน 90 วัน นับแต่วันที่มีเหตุดังกล่าว ประเด็นนี้เคยออกสอบนะครับ จำนวนประชากรไม่ถึง 2,000 คนครับ
สภาองค์การบริหารส่วนตำบลประกอบด้วย สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลจำนวนเขตเลือกตั้งละ1คน ซึ่งเลือกตั้งขึ้นโดยราษฎรผู้มีสิทธิเลือกตั้ง ในแต่ละเขตเลือกตั้ง ในเขตองค์การบริหารส่วนตำบลนั้น
ให้ถือเขตหมู่บ้านเป็นเขตเลือกตั้ง เว้นแต่หมู่บ้านใดมีราษฎรตามหลักฐานการทะเบียนราษฎรไม่ถึง 25 คน ให้รวมหมู่บ้านนั้นกับหมู่บ้านที่มีพื้นที่ติดต่อกัน แล้วเมื่อรวมกันแล้วจะมีราษฎรถึง 25 คนเป็นเขตเลือกตั้งเดียวกัน การนับจำนวนราษฎรดังกล่าว ให้นับณวันที่ 1 มกราคมของปีที่มีการเลือกตั้ง
อายุของสภาองค์การบริหารส่วนตำบล มีกำหนดคราวละ 4 ปี นับแต่วันเลือกตั้ง
องค์การบริหารส่วนตำบลใด มีเขตเลือกตั้งไม่ถึง 6 เขตเลือกตั้ง ให้สภาองค์การบริหารส่วนตำบลนั้น ประกอบด้วยสมาชิกจำนวน 6 คน ตามหลักเกณฑ์ดังต่อไปนี้ 1. ในกรณีที่องค์การบริหารส่วนตำบลใด มี 1 เขตเลือกตั้ง ให้สภาองค์การบริหารส่วนตำบลนั้น ประกอบด้วยสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบล 6 คน 2. ในกรณีที่องค์การบริหารส่วนตำบลใดมี 2 เขตเลือกตั้ง ให้สภาองค์การบริหารส่วนตำบลนั้น ประกอบด้วยสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบล เขตเลือกตั้งละ 3 คน องค์การบริหารส่วนตำบลใด มีเขตเลือกตั้งไม่ถึง 6 เขตเลือกตั้ง ให้สภาองค์การบริหารส่วนตำบลนั้น ประกอบด้วยสมาชิกจำนวน 6 คน ตามหลักเกณฑ์ดังต่อไปนี้ 3. ในกรณีที่องค์การบริหารส่วนตำบลใด มี 3 เขตเลือกตั้ง ให้สภาองค์การบริหารส่วนตำบลนั้น ประกอบด้วยสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบล เขตเลือกตั้งละ 2 คน 4. ในกรณีที่องค์การบริหารส่วนตำบลใด มี 4 เขตเลือกตั้ง ให้สภาองค์การบริหารส่วนตำบลนั้น ประกอบด้วยสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบล เขตเลือกตั้งละ 1 คน เว้นแต่เขตเลือกตั้งใด มีจำนวนราษฎรมากที่สุด 2 เขตเลือกตั้งแรก ให้เขตเลือกตั้งนั้น มีสมาชิกเพิ่มขึ้นอีก เขตเลือกตั้งละ 1 คน 5. ในกรณีที่องค์การบริหารส่วนตำบลใด มี 5 เขตเลือกตั้ง ให้สภาองค์การบริหารส่วนตำบลนั้น ประกอบด้วยสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบล เขตเลือกตั้งละ 1 คน เว้นแต่เขตเลือกตั้งใด มีจำนวนราษฎรมากที่สุด ให้เขตเลือกตั้งนั้น มีสมาชิกเพิ่มขึ้นอีก 1 คนสภาองค์การบริหารส่วนตำบล มีอำนาจหน้าที่ดังต่อไปนี้ 1. ให้ความเห็นชอบ แผนพัฒนาองค์การบริหารส่วนตำบล
2. พิจารณาและให้ความเห็นชอบ ร่างข้อบัญญัติองค์การบริหารส่วนตำบลทั่วไป ร่างข้อบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี ร่างข้อบัญญัติงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติม 3. ควบคุมการปฏิบัติงานของนายกองค์การบริหารส่วนตำบล
เมื่อตำแหน่งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบล ซึ่งได้รับเลือกตั้งว่างลง เพราะครบวาระการดำรงตำแหน่ง ให้มีการเลือกตั้งภายใน 45 วัน นับแต่วันที่ครบวาระ
เมื่อตำแหน่งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบล ซึ่งได้รับเลือกตั้งว่างลงเพราะเหตุอื่นใด นอกจากครบวาระ ให้มีการเลือกตั้งแทนตำแหน่งที่ว่างภายใน 60 วัน นับแต่วันที่ตำแหน่งนั้นว่างลง เว้นแต่วาระการดำรงตำแหน่งที่เหลืออยู่ไม่ถึง 180 วัน ให้สภาองค์การบริหารส่วนตำบลประกอบด้วยสมาชิกเท่าที่มีอยู่
เมื่อมีการยุบและรวมเขตหมู่บ้านตามกฎหมายว่าด้วยลักษณะปกครองท้องที่ ให้สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบล ซึ่งได้รับเลือกตั้งของหมู่บ้านเดิมที่ถูกยุบหรือถูกรวม ยังคงเป็นสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบล ซึ่งได้รับเลือกตั้งอยู่ต่อไป จนกว่าสมาชิกภาพจะสิ้นสุดลงตามมาตรา 12 ตามมาตรา 12 คือมาตรา 12 นอกจากการพ้นจากตำแหน่งตามวาระ สมาชิกสภาตำบลซึ่งได้รับเลือกตั้งพ้นจากตำแหน่งด้วยเหตุใดเหตุหนึ่งดังต่อไปนี้ 1. ตาย 2. ลาออกโดยยื่นหนังสือลาออกต่อนายอำเภอ ในกรณีเช่นนี้ให้ถือว่าพ้นจากตำแหน่งนับแต่วันลาออก 3. มีการยุบสภาตำบล 4. เป็นผู้มีส่วนได้เสียไม่ว่าทางตรงหรือทางอ้อมในสัญญากับสภาตำบลที่ตนดำรงตำแหน่ง หรือในกิจการที่กระทำให้แก่สภาตำบลนั้น 5. สภาตำบลมีมติให้พ้นจากตำแหน่งโดยเห็นว่ามีความประพฤติในทางที่จะนำมาซึ่งความเสื่อมเสียประโยชน์ของตำบล มติดังกล่าวต้องมีคะแนนเสียงไม่น้อยกว่า 2 ใน 3 ของจำนวนสมาชิกสภาตำบลทั้งหมดเท่าที่มีอยู่ 6. นายอำเภอสั่งให้พ้นจากตำแหน่ง เมื่อได้สอบสวนแล้วปรากฏว่าเป็นผู้ขาดคุณสมบัติ หรือมีลักษณะต้องห้ามอย่างใดอย่างหนึ่งตามมาตรา 9 หรือมิได้อยู่ประจำในหมู่บ้านที่ได้รับเลือกตั้งเป็นเวลาติดต่อกันเกิน 6 เดือน หรือขาดการประชุมสภาตำบลติดต่อกัน 3 ครั้งโดยไม่มีเหตุผลอันสมควร 7. ผู้ว่าราชการจังหวัดสั่งให้พ้นจากตำแหน่ง เมื่อได้สอบสวนแล้วปรากฏว่าบกพร่องในทางความประพฤติ
สมาชิกภาพของสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบล สิ้นสุดลงเมื่อ 3. ลาออกโดยยื่นหนังสือลาออกต่อนายอำเภอ จำนะครับ เคยออกสอบ สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบล ยื่นใบลาออกต่อใคร ตอบนายอำเภอนะครับ
4. ขาดการประชุมสภาองค์การบริหารส่วนตำบล 3 ครั้งติดต่อกัน โดยไม่มีเหตุอันสมควร ข้อนี้ก็น่าออกนะครับ 5. มิได้อยู่ประจำในเขตเลือกตั้งที่ได้รับเลือกตั้งเป็นระยะเวลาติดต่อกันเกิน 6 เดือน ข้อนี้ก็น่าออกนะครับ
สมาชิกภาพของสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบล สิ้นสุดลงเมื่อสภาองค์การบริหารส่วนตำบล มีมติให้พ้นจากตำแหน่ง โดยเห็นว่ามีความประพฤติในทางที่จะนำมาซึ่งความเสื่อมเสีย หรือก่อความไม่สงบเรียบร้อยแก่องค์การบริหารส่วนตำบล โดยมีสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลจำนวนไม่น้อยกว่า 1 ใน 3 ของจำนวนสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลทั้งหมดเท่าที่มีอยู่ เข้าชื่อ เสนอให้สภาองค์การบริหารส่วนตำบลพิจารณา และมติดังกล่าว ต้องมีคะแนนเสียงไม่น้อยกว่า 3 ใน 4 ของจำนวนสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลทั้งหมดเท่าที่มีอยู่ ทั้งนี้ ถ้าสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลผู้นั้นมิได้อุทธรณ์หรือโต้แย้ง มติของสภาองค์การบริหารส่วนตำบล ภายในกำหนดเวลาอุทธรณ์หรือโต้แย้งดังกล่าว ให้สมาชิกสภาพสิ้นสุดลงนับแต่วันที่ครบระยะเวลาอุทธรณ์หรือโต้แย้งดังกล่าว
สมาชิกภาพของสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลสิ้นสุดลงเมื่อ ในกรณีที่สมาชิกภาพของสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลผู้ใด สิ้นสุดลงตามวงเล็บ 8 วงเล็บ8คือ สภาองค์การบริหารส่วนตำบล มีมติให้พ้นจากตำแหน่ง โดยเห็นว่ามีความประพฤติในทางที่จะนำมาซึ่งความเสื่อมเสีย หรือก่อความไม่สงบเรียบร้อย แก่องค์การบริหารส่วนตำบล หรือกระทำการอันเสื่อมเสียประโยชน์ของสภาองค์การบริหารส่วนตำบล ผู้นั้นอาจอุทธรณ์หรือโต้แย้งมติของสภาองค์การบริหารส่วนตำบลได้ ภายใน 15 วัน นับแต่วันที่รับทราบมติของสภาองค์การบริหารส่วนตำบล และให้นายอำเภอสอบสวนและวินิจฉัยให้เสร็จสิ้นภายใน 30 วัน นับแต่วันที่ได้รับคำอุทธรณ์หรือโต้แย้งคำวินิจฉัยของนายอำเภอให้เป็นที่สุด
สมาชิกภาพของสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบล สิ้นสุดลงเมื่อ 9. ราษฎรผู้มีสิทธิเลือกตั้งในเขตองค์การบริหารส่วนตำบลใด มีจำนวนไม่น้อยกว่า 3 ใน 4 ของจำนวนผู้มีสิทธิเลือกตั้ง ที่มาลงคะแนนเสียงเห็นว่า สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลผู้ใด ไม่สมควรดำรงตำแหน่งต่อไป ตามกฎหมายว่าด้วยการลงคะแนนเสียง เพื่อถอดถอนสมาชิกสภาท้องถิ่น หรือผู้บริหารท้องถิ่น
สมาชิกภาพของสมาชิกสภาอบต สิ้นสุดลงเมื่อ ในกรณีที่สมาชิกภาพของสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบล สิ้นสุดลงตามวงเล็บ 9 พร้อมกันทั้งหมด ให้ถือว่าเป็นการยุบสภาองค์การบริหารส่วนตำบล
คือเรื่องการเสนอเรื่องถอดถอนนักการเมืองของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง
สภาองค์การบริหารส่วนตำบล มีประธานสภา และรองประธานสภาคนหนึ่ง ซึ่งเลือกจากสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบล ให้นายอำเภอแต่งตั้งประธาน และรองประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบล ตามมติของสภาองค์การบริหารส่วนตำบล
เมื่อตำแหน่งประธานหรือรองประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลว่างลง เพราะเหตุอื่นใด นอกจากครบวาระ ให้มีการเลือกประธานหรือรองประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลแทนตำแหน่งที่ว่าง ภายใน 15 วัน นับแต่วันที่ตำแหน่งนั้นว่างลง และให้ผู้ซึ่งได้รับเลือกแทนนั้น อยู่ในตำแหน่งได้เพียงเท่าวาระที่เหลืออยู่ของผู้ซึ่งตนแทน ประธานสภาและรองประธานสภา องค์การบริหารส่วนตำบล ยื่นหนังสือลาออกต่อนายอำเภอ เป็นกรณีที่ประธานและรองประธาน ยื่นหนังสือลาออกนะครับ อย่าลืมนะครับ รองประธานสภาก็ยื่นต่อนายอำเภอ มิใช่ยื่นต่อประธานสภานะครับ
ในปีหนึ่ง ให้มีสมัยประชุมสามัญ2สมัย หรือหลายสมัย แล้วแต่สภาองค์การบริหารส่วนตำบลจะกำหนด แต่ต้องไม่เกิน 4 สมัย วันเริ่มสมัยประชุมสามัญประจำปี ให้สภาองค์การบริหารส่วนตำบลกำหนด
นายอำเภอต้องกำหนดให้สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลดำเนินการประชุมสภาองค์การบริหารส่วนตำบลครั้งแรกภายใน 15 วัน นับแต่วันประกาศผลการเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบล และให้ที่ประชุมเลือกประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบล และรองประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบล
กรณีที่สภาองค์การบริหารส่วนตำบล ไม่อาจจัดให้มีการประชุมครั้งแรกได้ตามกำหนดเวลาในวรรคสองหรือมีการประชุม แต่ไม่อาจเลือกประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลได้ นายอำเภออาจเสนอผู้ว่าราชการจังหวัด ให้มีคำสั่งยุบสภาองค์การบริหารส่วนตำบล
สมัยประชุมสามัญสมัยหนึ่งๆให้มีกำหนดไม่เกิน 15 วัน แต่ถ้าจะขยายเวลาออกไปอีก จะต้องได้รับอนุญาตจากนายอำเภอ
มาตรา 55 ประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบล นายกองค์การบริหารส่วนตำบล หรือสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบล มีจำนวนไม่น้อยกว่ากึ่งหนึ่งของจำนวนสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลทั้งหมดเท่าที่มีอยู่ อาจทำคำร้องยื่นต่อนายอำเภอ ขอเปิดประชุมวิสามัญ ถ้าเห็นสมควรให้นายอำเภอเรียกประชุมวิสามัญได้
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ ในตอนหน้าเราจะพาไปเจาะลึกประเด็นการออกสอบ และข้อมูลเกี่ยวกับการสอบอีกมากมาย อย่าลืมครับ กดติดตามครับ ขอบคุณครับ ลึกประเด็นการออกสอบ และข้อมูลเกี่ยวกับการสอบอีกมากมาย อย่าลืมครับ กดติดตามครับ ขอบคุณครับ